ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดยฮาจิบังราเมน
เห็นว่าทุกวันนี้ที่เป็นอาได้ทุกวันนี้เป็นพิธีกรเนี้ยค่ะก็คือมาจากภรรยา
ถ้าจะพูดไปเขามีส่วน
อืม
เพราะวันแรกที่ JSL เรียกเขาไปคุยให้เป็นพิธีกรอ่ะ
ค่ะ
ผมเป็นคนบอกกับ JSL ว่าไม่เอาไม่ทำตลกผมเป็นทนายความอยู่ดีจะมาเรียกผมเป็นพิธีกร
อืม
ก็กลับมาเล่าเขาเขาก็พูดว่าพี่ คนหลายๆคนเขาค้นหาโอกาสนี้แสวงหาโอกาสนี้มาชั่วชีวิตแต่พี่เนี่ยเหมือนราชรถมาเกย
อืม อืม
พี่ไม่เอา
ตอนนั้นก็คิดเลย
แต่ว่าแปลกเขาพูดคำนี้แต่ผมก็เอ๊ะผู้หญิงคนนี้แปลกเปล่าวะ ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาไม่อยากให้ผัวเข้าวงการถูกไหม
อ๋อกลัวจะไป
ไอ้นี่ ผมก็เลยมีผมก็มีเมียผมตลกก็แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เลยไป อีกเดือนหนึ่งพี่ต้นเรียกอีก พี่ต้นเรียกคุณไตรภพคิดดีๆก็คิดถึงคำเมียก็เลยอ่ะเป็นก็เป็น
แล้วตอนนั้นรายการอะไรอะคะอ๋อย
เริ่มแรกเลยก็ทำรายการชื่อรายการล้มเขาตอนแรกไปออกรายการกับเขาก่อนชื่อล้มเขาแต่นี่มันสมัยก่อนที่มันดังด้วยเหตุผลเดียวจริงๆเลยพอมันจะลาจากรายการแล้วเราก็ถามบอกว่าผมจะสวัสดีกับทางบ้านได้ไหมครับเขาบอกได้ก็ถามว่ากล้องไหนเขาบอกกล้องที่มีไฟเราก็เลยสวัสดีคุณยายต๋อยออกทีวีแล้วแค่นั้นเองอะ
อืม อ๋ออ๋อจริงเหรอ
นั่นละดังเลย จริงๆสมัยนั้นนะโอ้โหคุณเอ้ยคนนี่ไม่พูดถึงไอ้บ้านี่เลยนี่มันเป็นใครยังไงยังไงจน
แค่สวัสดีคุณยาย
แค่สวัสดีคุณยายและความกล้าที่มีอ่ะ แล้วก็มาทำรายการแรกก็พลิกล็อก
อ๋อ
คู่กับคุณวาสนาสิทธิเวช
อ่า
คุณวาสนาดังขนาดไหนอ่ะ ดังมากๆนะครับเป็นดาราที่ดังมากเลยสมัยนั้นแล้วผมคุณก้อยวาสนาแล้วก็พี่ดีเป็นพิธีกรร่วมกัน
อ่าฮะอ่าฮะติดใจเลยไหมครับวันแรกที่เข้าไปจากที่แบบไม่อยากทำแล้วพอวันนั้นได้ไปทำเป็น
ถึงมี จนถึงเดี๋ยวนี้
ฮะ
ยังไม่เคยติดใจเลย
ไม่เคย จริงเหรอคะ
ไม่เคยชอบอาชีพนี้จนถึงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ชอบ in love หรืออยากทำหรืออยากเป็นผมไม่ได้อยาก
อืม
แล้วก็ถึงมานั่งทำแล้วผมก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ไม่ได้รู้สึกอะไร
อ่าเพียงแต่ทำต้องทำให้ดี
ผม หน้าที่อันนั้นคนละเรื่องกันหน้าที่ก็ต้องทำให้ดีอยู่แล้วไม่ว่าทำอะไรแต่ถามว่าเฮ้ย
อ่าฮะ
in love ไหมคนบางคนก็บอกว่าได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะไรเงี้ยผมไม่ใช่ผมไม่ได้รัก
อ๋อ
แต่ผมรักในสิ่งที่ผมทำ
แต่อย่างน้อยพวกเราก็ต้องควรจะภูมิใจที่อยู่มาทุกยุคของทีวีเหมือนกันเนาะคุณหนุ่มเนี่ยควรจะภูมิใจนะเราเนี่ย
ไปดูอะไรรีแลกซ์หน่อย โอ้ มีอะต่อเออพี่หนุ่มอะยังทนอยู่เนาะ
อุ้ยนี่ผมเห็นตั้งแต่เป็นวุ้นเลยนะครับ
เนาะคุณ
โอ้โหนี่เกิดมาจากผมนี่เกิดมาจากทไวไลท์เลยนะ
โอ้ย นะจริงนี่เรื่อง
อ๋อเหรอ ทำไม
ผม
จริงครับ
อะทำไมเกิดได้เพราะ
ก็เรื่องจริงนะ
เรื่องจริง
ทำไมไร
ก็ไปออกรายการ
ไปออกกำลังกายไปร้องเพลงลูกทุ่งก็ร้องนะสมัยก่อน
โอ้โหไปออกแบบครั้งแรกดังคนพูดถึงแบบเยอะมากเลย
เฮ้ย เหรอ อ๋อลองลูกทุ่งหล่อแล้วหล่อด้วย
โหนานมากตอนนั้นน่ะผมร้องอ่ะ
ใช่ นี่ออกทุกอย่างแล้วเหมือนกันครับนี่ก็ทวายไลท์โชว์ก็ออก
แต่ว่าแล้วโชว์ครบหมดจริงๆ
ครับ
ผมออกหมดแล้วเหมือนกัน
ผมยังจำได้เลยพอเขาเริ่มดังขึ้นมานะหมายถึงตัวเขานะ
เขามารายการนี้รายการแรก
ใช่แล้วพอเขาเริ่มดังขึ้นมาพอเขาดังขึ้นมาแล้วเขาเป็นพิธีกรวิทยุด้วยนะฮะเขาเรียกดีเจใช่ไหมดีเจด้วยแล้วทำรายการแล้วก็มีคนถามถึงผมในวิทยุแล้วเขาพูดผมยังจำสิ่งที่เขาพูดแล้วผมยังรู้สึกนะมีเสียแรงเป็นหลานผมรู้สึกนะรู้สึกลูกหลานเขาพูดสวนเดียวนั้นเลยนะไม่ต้องพูดถึงคนคนนี้
ค่ะ
คนคนนี้อยู่สูงเกินไปที่จะเอามาพูดถึง
โอ้โห
นี่คำพูดเขานะครับ เขาพูดจริงๆนะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเว้ยเรามอบความรักให้กับใครดีกว่าที่จะไปทำจุ้ยทำเท่ทำอะไรใส่เขาเพราะทุกๆคนผ่านความรักผมมาผมคิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้น อันนี้จริงๆทั้งหมดมันเกิดจากภรรยา
อ่า
อยากได้อะไรแบบนี้คือผู้หญิงอ่ะเหมือนคุณอ่ะจะชอบแบบนี้ครับท่านผู้ชมสมมติเวลาเปิดลิ้นชักพอเปิดเสร็จมันต้องปิดงี้ฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ จริงค่ะ
นี่ครับแล้วมันต้องด
ใชู่ใช่
ดค่อยๆดูดผู้หญิงจะชอบไอ้ค่าดูดนี่แพงมากครับ ไอ้ค่าดูดนี่ไอ้ปิดธรรมดาก็ได้อยู่แล้ว
ถ้าสมมติเป็นทั่วไปก็อาจจะถูกกว่านี้ประมาณสัก2 เท่า
5 เท่า
5 เท่า
5 เท่าครับ 5
เอา
คือจาก10 บาทเป็น50
เท่าครับ
บาท
ใช่ครับใช่ครับ
ภรรยาอาต้องเป๊ะ
ใช่เนอะ
ผู้หญิงอ่ะ
อ่า
ผมว่าเหมือนกับทุกคนนะไม่ว่าคนไหนเพียงแต่ว่าเขาอยู่ในขั้นไหนของชีวิต
ฮะ
อื
ผมแต่งงานครั้งแรกเลย
ม ค่ะ
ตอนที่เริ่มชีวิตใหม่ๆ
ฮะ
ไปเดินห้างด้วยกันเขาขอซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง500
ค่ะ
บาทรองเท้า500 บาทแล้วผมพูดกับเขาว่าไม่เอาเธอมีแล้วไป
ครับ
แล้วก็เดินไปด้วยกันแล้วผมยังจำภาพที่เขาหันไปมอง มันมองแล้วก็เดินไปด้วยกันนะแต่เขาไม่เถียงเมียผมเก่งมากๆตอนนี้ลองเอาความเก่งนี้ไปใช้ประโยชน์เขาไม่พูดไม่เถียงเลยเขาก็มองงั้นตลอดแล้วก็เดินไป และไอ้คนที่จำมาใครอ่ะ
เออ
เราเป็นคนเห็นภาพผมจำวันนี้พอผมเริ่มทำงานผมเริ่มมีหลังจากวันที่ชีวิตมันผ่านไปแล้วผมไม่เคยปฏิเสธเขาอีกเลย
ค่ะ
เพราะดันจำภาพนั้นได้
จำไว้หน่อยนะจำไว้หน่อยนะ
เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมไว้เลยว่าอย่าจำภาพพวกนี้นะ โอ้โห
บอกสาหนูคนเดียวก็ได้ค่ะจำไว้หน่อยนะ
เมื่อก่อนเขาบอกว่าคุณอาอยู่ดีๆเนี่ยหยุดเหล้าเลย
คือสมัยหนุ่มๆนะตอนเรียนหนังสือใช่กินแบบเมาหัวลาน้ำอะเมาแบบคุณเคยเปล่าไม่รู้ตื่นมาแล้วถามว่าที่นี่ที่ไหนอะจนทั้งวันหนึ่งผมแต่งงานพอผมแต่งงานเสร็จวันที่แต่งงานน่ะก็กำลังเพื่อนฝูงก็เต็มไปหมดหน้างานต้องส่งแขกกลับเมียก็ยืนอยู่ตรงนั้นผมก็ถือเหล้าอยู่ตรงนี้กับเพื่อนคุยกันอย่างเงี้ยเฮ้ยกำลังเฮกันอยู่ก็หันไปเห็นเมีย
ค่ะ
แล้วมันความคิดมันเกิดเองไม่ได้ตั้งใจคิดนะหนุ่มไม่ได้เป็นคนดีมาจากไหนไม่ใช่แต่มันอยู่ๆมันมีความคิดในสมองขึ้นมาเองว่าตลอดเวลาฉันเลี้ยงแกมาตลอดเลี้ยงเหล้า
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
แต่ตอนนี้ฉันต้องเลี้ยงผู้หญิงคนนั้นละแกกับฉันขาดกันวันนี้แล้วผมวางเลยแล้วไม่เอาอีกเลย
ทุกวันนี้สามีโอถือแก้วแล้วก็มองว่าฉันเลี้ยงมันมาหลายปีแล้ว
ฉันจะเลี้ยงมันต่อไป
ใช่
ฉันเลี้ยงแกมาหลายปีแล้ว
ไม่ฉันเรียกมาหลายปีแล้วก็มองหน้าเมียด้วย
เดี๋ยวมันต้องมากินกับฉันแน่
ไป
เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อตรงนู้น
ไปเถอะไปเถอะ ตรงนู้นตรงนู้นโอ้บ้าน
นะฮะ
ไปอีกบ้านหนึ่งไป
ใหญ่หลายหลังหลายหลัง
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
อีกบ้านหนึ่งไปบ้านนี้ไปบ้านนี้กัน
ค่ะ
เดี๋ยวขอไปดูสวนตรงนี้หน่อยนะฮะโอเคครับ
ต้น มางั้นคุณสามคนมากับผมก่อน
ไป
อ่ะไปเชิญครับ
ไป โอ้ยน้ำตาไหล
ตอนนี้นี่จริงๆแล้วเป็นบ้านอาแตง
จริงๆหนูไม่ต้องพูดอะไรก็ได้แล้ววันเนี้ย
อย่าพูดอย่างนั้นดิอย่าพูดอย่างนั้นดิอย่าพูดอย่างนั้นดิหนุ่มเชิญเฮ้ย
เชิญครับเชิญครับ ดอกกุหลาบนี่ทำไมถึงต้องใส่เพชรไว้ในนี้ฮะมันเป็น
คุณหยิบมาดูสักดอกก็ได้ฮะกุหลาบก็จริงเพชรก็จริง
จริงเหรอคะ
จริงครับ
อุ้ย
เอากลับบ้านได้ครับเอากลับบ้านได้ไม่มีปัญหาครับที่บ้านโอ้โหเพชรเต็มไปหมด
กว้างมากด้วย
ใจกว้างครับใจกว้าง
ฮะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดเลยกดเลยกดเลยกด